M.A kids play
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่เจี๊ยบกับน้องมะนาว จะพาทุกคนมาเที่ยว
นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องมะนาวจะเป่าให้ดู
ว้า
ดอกไม้เป่าได้
ว
เคยที่ไทยก็มีที่อังกฤษก็มี
เอามีที่อังกฤษด้วยเหรอเคยไปอังกฤษ
ไม่เพราะว่าหนูเห็นใน TikTok
อ๋อ
เมื่อกี้ไปเจอมาตรงนั้น
ไป
เดี๋ยวพาไปดู
วันนี้น้องมะนาวมาทำอะไรคะ
มาปลูกทุเรียน
ทุเรียนกับพ่อหนึ่ง ตอนนี้หาดอกหญ้าเล่นก่อน
ที่มันเป่าได้ นี่ค่ะ
ไหนเป่าดูสิ ไปเร็วมา หาดอกหญ้าอยู่อีก
ขอเก็บอันนี้ก่อน
ไป
โอเคค่อยเก็บ
ปลูกทุเรียนกัน อันนี้ไม่ใช่สวนของเรานะคะ สวนของเรายังไม่ได้ มีอะไรนอกจากที่ดินว่างเปล่า วันนี้เราจะมาลง ทุเรียนกันนะคะ อุ๊ย เด็กอะไรแอบอยู่
ตรงนี้มันก็มีอันนี้ด้วยนะคะ
อะไรคะ
นี่ค่ะดอกไม้เป่าได้สีม่วง
ดอกไม้ป่า
ใช่แล้วค่ะสีม่วงสวยมาก
ชมนกชมไม้ชมดอกหญ้าไปก่อนนะคะ
นี่นะคะตรงนี้ก็คือที่ปลูกทุเรียนนะ
ไป ที่ปลูกทุเรียน
ใช่แล้วค่ะเฮ้ยเราเจออีกแล้ว
เจออะไรอีกอะ
ดอกไม้ เดี๋ยวจะเป่า
ไหน
หายแล้ว
ไป
มันออกเยอะมาก
อะไรคะ อะไร อะไรคะ
นั่นค่ะปลูกทุเรียน
นั่นค่ะคน
ที่ปลูกทุเรียน
นี่นะคะ ต้นทุเรียนทั้งหมดของเรา
คุณแม่คะต้องเอาอันนี้ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วไปปลูกทุเรียนกัน
ลาลา
มะนาวเบกจอบไปแล้วนะคะ
จ๋อ อ้าว
อ้าว
พ่อหาย
พ่อหายไปไหน
ตรงไหนอ่ะ นะคะคุณแม่เราจะถือจอบให้ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นแบบ เดินยากมากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินยากจริงๆเลยทุกคน มันต้องเดินช้าๆนะคะอุ้ยเลยทุกคนเมื่อกี้
ถึงแล้วเราจะปลูกทุเรียนกัน
ถึงแล้ว เราจะปลูกทุเรียนตรงนี้นะคะ
ไปเดินไป
ไป เดินไปกันเลย
อย่าวิ่งแบบนั้นสิคะ
ไปทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ
ถ่ายได้ยังคนจะเวียนหัวปวดหัวนะคะหมุนไปหมุนมา
โอเคโอเคนี่ค่ะทุกคนเราจะปลูกทุเรียนตรงนี้หรือเปล่า
<laughs>
ใช่ไหม ใช่ไหมตูบนเรือเชิงไหม
ออกหลีกก่อนหลีกก่อนหลีกก่อนค่ะ
ดู นี่ขุด นี่พ่อเราขุดนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน
เอา เดี๋ยวน้องมะนาวจะเป็นคนปลูก เดี๋ยวพ่อหนึ่ง แกะให้นะคะแกะถุงให้ เสร็จไปแล้ว หนึ่งต้น โตไวๆนะ
ลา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 
<laughs>
ต้นที่สอง ต้นนี้สำเร็จนะคะทุกคนเป็นก้อนเลย
โตไวๆนะ
โตไวๆ
โตไวๆนะน้องมะนาวจะได้เก็บลูกกินเร็วๆ
อยากกินทุเรียนไม่เคยกินทุเรียนเลย
ไม่ชอบล่ะ จะกินได้ไง
แต่ตอนนี้ชอบแล้ว
จริงจริงไหม สนุกไหม
กัน
<laughs> ยุงก็เยอะนะ ไปไหนอีกล่ะไม่ต้องเอา
ก้อนใหญ่เกินไปไหมนั่น
ก็ขยำขยำให้มันร่วนร่วนหน่อยสิคะดินน่ะ โอ้ใช้จอบใช้เป็นไหมจอบอ่ะ
ใช้เป็นตอนเด็กๆแล้ว
ระวังด้วยนะ ระวัง
ทุเรียนไม่ได้รดน้ำด้วย
โดน
ต้นอะไร
อย่าไปโดนมัน
อ่ะ
มันจะคัน โดนยุงกัดแล้วใช่ไหม
อยากอาบน้ำ
เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำ
ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำกันนะคะทุกคน
แต่ไม่ได้พาชุดมา
ใส่ชุดเดิม
แล้ว
เป็นกางเกง
กางเกงที่ไหน
ที่บ้าน
ไม่ได้มีกางเกง
ไม่
ไปทั้งเปียกเลยกลับบ้านอ่ะ
เปลี่ยนชุดดิ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องมะนาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย กลับบ้านกันค่ะคุณแม่